เหลือเวลาไม่ถึง 1 เดือนครับฟุตบอลรีโวไทยลีกก็จะทำการแข่งขันกันแล้วนะครับแต่ว่าณตอนนี้ยังไม่รู้ว่าการถ่ายทอดสดจะได้รับชมผ่านช่องทางไหนแล้วครับและมูลค่าของฟุตบอลไทยลีกณวันนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่จากเคยมีมูลค่าเป็นปีนึงเนี่ยร้อยล้านพันล้านฤดูกาลที่แล้วเหลือ0 บาทหลายสิ่งหลายอย่างมีเหตุและผลของมันครับติดตามได้ในคลิปวันนี้ครับณตอนนี้ครับโปรแกรมฟุตบอลรีโวไทยลีกฤดูกาล 2024/25 ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรู้กันแล้วครับทั้งวันและก็เวลาแข่งขันแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยังไม่รู้ครับคือเรื่องของการถ่ายทอดสดนะครับก็เหลือเวลาจากวันนี้ก็อีกสักประมาณ 20 วันนะครับแฟนบอลก็ยังคงต้องรออยู่นะครับว่าการถ่ายทอดสดจะผ่านช่องทางไหนซึ่งนี่คือสิ่งที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับจำเป็นต้องสรุปให้ได้โดยเร็วที่สุดเพราะว่าแฟนบอลเองก็อยากจะรู้เหมือนกันนอกจากไปชมเกมที่สนามแล้วจะได้ดูการถ่ายทอดสดทางใดบ้างนะครับหลายคนอาจตั้งคำถามครับว่าทำไมการซื้อขายลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยลีกมันถึงยากเย็นนักหนานะครับเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เนี่ยการซื้อขายลิขสิทธิ์ไทยลีกเหมือนจะง่ายมากเหมือนกันนะครับเพราะว่าซื้อกันทีเนี่ยเซ็นสัญญากันที2ปี3ปี4ปีแล้วก็มูลค่าต่อปีเนี่ยหลักร้อยหลักพันล้านเลยนะครับถ้าจะมาหาคำตอบร่วมกันก็ต้องยอมรับนะครับว่ามีหลากหลายเหตุผลนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของพฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับโดยเฉพาะการเสพสื่อที่ผู้คนส่วนใหญ่มักจะใช้เวลาการเสพสื่อกับหน้าจอโทรศัพท์มากกว่าโทรทัศน์นะครับนี่คือทางเลือกของผู้คนครับซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าการเข้าถึงโทรศัพท์นั้นง่ายกว่าทางโทรทัศน์เป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ยังมีคอนเทนต์ที่หลากหลายและก็รวดเร็วนะครับหลายคนเลือกที่จะติดตามไฮไลท์การแข่งขันฟุตบอลมากกว่าการชม full match หรือว่าการถ่ายทอดสดนะครับนั่นก็เลยทำให้ผู้ที่จะมาซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดอาจจะต้องคิดหนักแหละครับเพราะว่าโฆษณาต่างๆเนี่ยก็จะผ่านสายตาของผู้คนเนี่ยน้อยลงไปนะครับในการรับชมผ่านทางไฮไลท์นอกจากนั้นนะครับยังมีเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันนะครับที่ชนกับฟุตบอลลีกของต่างประเทศชนิดที่ว่าเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับโปรแกรมการแข่งขันไทยลีกนะครับก็ถูกเปลี่ยนแปลงจากการเตะแบบปีต่อปีมาเป็นแบบคร่อมปีเนี่ยด้วยเหตุผลเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 นะครับถ้าใครจำกันได้ตอนนั้นเป็นฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล 2020 ครับแต่ว่าเตะกันไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าต้องหยุดพักนะครับแล้วกลับมาเตะอีกทีนึงปรากฏว่ามันเป็นช่วงเวลาของปี 2021 นั่นก็เลยทำให้ฟุตบอลไทยลีกนะครับมีการเปลี่ยนแปลงจากการเตะแบบปีต่อปีมาเตะแบบคร่อมปีเป็นฤดูกาล 2020/21 นะครับประกอบกับทาง AFC เนี่ยมีแนวคิดนะครับที่จะปรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลถ้วยเอเชียมาเตะแบบคร่อมปีด้วยก็เลยทำให้ฟุตบอลไทยลีกของเราเนี่ยเตะคร่อมปีแบบนำร่องไปก่อนก็ทำให้โปรแกรมเนี่ยไปชนกับฟุตบอลลีกของต่างประเทศก็ต้องยอมรับแหละครับว่าฟุตบอลลีกต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษบุนเดสลีกาเยอรมันกัลโช่เซเรียอาอิตาลีลาลิกาสเปนหรือแม้กระทั่งลีกเอิงนะครับก็ล้วนแล้วแต่เป็นลีกมหาอำนาจลูกหนังที่คนไทยเราก็ติดตามมาโดยตลอดนะครับดังนั้นการที่โปรแกรมฟุตบอลไทยลีกกับลีกต่างประเทศเนี่ยเตะชนกันแบบพอดีพอดีเลยเนี่ยทำให้ความน่าสนใจของฟุตบอลไทยถ้าต้องให้เลือกก็ต้องยอมรับว่ายังเป็นรองฟุตบอลลีกของต่างประเทศอยู่นะครับแม้จะพูดได้ว่าคนที่ติดตามฟุตบอลไทยแล้วก็ไม่ได้สนใจฟุตบอลนอกก็มีเหมือนกันนะครับแต่ก็ต้องยอมรับแหละครับว่า มีแฟนฟุตบอลไทยส่วนหนึ่งนะครับที่ติดตามทั้งฟุตบอลไทยและฟุตบอลนอกและถ้าโปรแกรมชนกันเมื่อไหร่โดยเฉพาะเป็นทีมใหญ่ๆที่ต่างประเทศเขาจัดมาเตะในช่วงหัวค่ำแฟนบอลไทยกลุ่มนั้นก็อาจจะเลือกชมฟุตบอลต่างประเทศมากกว่าฟุตบอลไทยนะครับการจ่ายเงินดูฟุตบอลลีกทั้งไทยและก็ต่างประเทศนะครับแม้ว่ามูลค่าจะค่อนข้างห่างกันแต่ว่าก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าเงินหลักร้อยหลักพันของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เท่ากันนะครับทำให้แฟนบอลไทยเนี่ยก็ต้องเลือกครับว่าจะดูฟุตบอลลีกแบบถูกลิขสิทธิ์ของประเทศไหนระหว่างไทยลีกกับฟุตบอลลีกของต่างประเทศที่มักจะมีแบบเหมารวมทุกถ้วยทุกลีกก็เรียกได้ว่าจัดแพ็กเกจกันสุดฤทธิ์เลยนะครับเคยมีข้อมูลจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับบอกเอาไว้ว่าฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล 2021/22 เนี่ยก็ได้สำรวจเรตติ้งของผู้ชมคอนเทนต์ฟุตบอลเปรียบเทียบระหว่างฟุตบอลรีโวไทยลีกกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับเช่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็บุนเดสลีกาเยอรมันเนี่ยปรากฏว่าฟุตบอลรีโวไทยลีกมีค่าเฉลี่ยเรตติ้งสูงที่สุดเลยนะครับอยู่ที่ 0.887 ตามมาด้วยพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ 0.792 แล้วก็บุนเดสลีกาเยอรมัน 0.527 มีผลสืบเนื่องมาจากการสร้างฐานแฟนฟุตบอลของแต่ละสโมสรในไทยลีกที่มีความเติบโตแล้วก็ติดตามการแข่งขันผ่านการถ่ายทอดสดอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับแต่นั่นก็กลายเป็นคำถามตามมาแล้วครับว่าทำไมมูลค่าของฟุตบอลไทยลีกกลับตกลงโดยเฉพาะฤดูกาลที่แล้วนะครับที่มูลค่านั้นเหลือเพียงแค่0 บาทหรือว่าไม่มีค่าเลยนั่นเองนะครับด้วยเหตุนี้ครับก็เป็นสาเหตุที่ทำให้การซื้อขายลิขสิทธิ์ฟุตบอลรีโวไทยลีกเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะครับไม่แปลกหากมูลค่าจะตกลงไม่เหมือน10 ปีที่แล้วแต่ถึงอย่างไรครับมูลค่าของฟุตบอลรีโวไทยลีกจะกลับมาสูงขึ้นได้นะก็อยู่ที่แฟนบอลหรือผู้ชมนะครับว่าจะตอบสนองการรับชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลรีโวไทยลีกมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าเรตติ้งดีก็แน่นอนครับใครก็อยากจะทุ่มเงินซื้อลิขสิทธิ์นะครับจากพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปนะครับอาจมีส่วนทำให้มูลค่าลิขสิทธิ์เนี่ยลดลงประเด็นนี้หากจะโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็คงจะไม่ถูกนักนะครับเพราะว่าฟุตบอลเนี่ยมีหลายภาคส่วนรวมกันนะครับเป็น ecosystem ไม่ว่าจะเป็นสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยสปอนเซอร์รวมไปถึงแฟนฟุตบอลนะครับซึ่งแต่ละส่วนก็มีความเชื่อมโยงกันหมดนะครับเพียงแต่หน้าที่มีความแตกต่างกันแค่นั้นเองนะครับในฐานะแฟนบอลครับภาคส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นพลังขับเคลื่อนอย่างแท้จริงเลยนะครับเราคือผู้ที่สร้างสีสันในสนามให้กำลังใจนักกีฬาครับแล้วก็สร้างรายได้ให้กับสโมสรผ่านการซื้อบัตรเข้าชมนะครับรวมไปถึงสินค้าที่ระลึกแล้วก็การสมัครสมาชิกนะครับการสนับสนุนฟุตบอลไทยในรูปแบบของการดูถ่ายทอดสดแบบถูกลิขสิทธิ์ก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้วงการฟุตบอลไทยของเราพัฒนาไปข้างหน้าเช่นเดียวกันครับและนี่คือทั้งหมดของบอลไทยสแตนในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามบอลไทยสแตนของเราด้วยครั้งหน้าจะมีเรื่องอะไรมาพูดคุยหรือเล่าให้ฟังนั้น รอติดตามครับ